หนุ่มๆ สังกัดสุ่ม สุ่มนุ่มเส้นหลอนครับเส้นหลอนสาวบ่มี เป็นหนุ่มๆสวยๆครับบรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง ซุ้มไก่บ้านๆนะครับ บรรยากาศ บ้านครับ เบิ่งเจ้าของซุ้ม ข้างใน ตัวนี้มีไฟนะครับเบอร์ลิน มีไฟนะครับเจ้าเบอร์ลินครับ ตัวเก่งซุ้ม มาตีเชิงครับ มาตีเชิง เจ้าเบอร์ลิน ครับผม ซุ้มบ้าน บ้านครับเบอร์ลินเบอร์ลิน ตอนนี้ถ่ายขนนะครับ ถ่ายขนอยู่มาที่พ่อพันธุ์นะครับ3ไฟ วนชมรม ครับผม เจ้าเบอร์ลิน นะครับ กำลังไข่อยู่นะครับนี่คือแม่ผสมได้4ฟองนะครับ ซุ้มเซียนน้อยมหาเสน่ห์ครับ